ครับก็สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปนะครับแนะนำวิธีการเอาคลิปวิดีโอในเครื่อง PlayStation 4 ของเราเนี่ยไปลงใน YouTube นั่นเองนะครับหรือว่าวิธีการ live stream สดในเครื่อง PlayStation 4 กับแอป YouTube นะครับว่ามีขั้นตอนการทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำพร้อมอธิบายเบื้องต้นคร่าวๆให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะครับผมซึ่งจริงๆหัวข้อเนี่ยก็มีเพื่อนๆที่เคยทักมาถามผมนานแล้วนะแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้มีเวลามานั่งทำให้แต่วันนี้ผมพอมีเวลาก็เดี๋ยวจะมานั่งทำคลิปนะครับพร้อมภาพประกอบแล้วก็อธิบายเบื้องต้นให้ทุกคนได้รับฟังไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับซึ่งผมต้องแจ้งก่อนนะว่าตอนเนี้ยในซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดของ PlayStation 4 เนี่ยไม่สามารถผูกบัญชีกับทาง Facebook ได้แล้วนะครับถ้าเป็น ในซอฟต์แวร์ในเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยเราสามารถ stream สดหรือว่า ส่งคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพเนี่ยแชร์ไปยัง Facebook ของเราได้ด้วยนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยจะเหลือแค่ Twitter กับ YouTube นะครับซึ่งหลักๆผมเองก็จะใช้เป็นแอป YouTube มากกว่านะครับเดี๋ยวขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับทุกคนแล้วก็ขั้นตอนแรกนะครับที่ผมอยากแนะนำให้ทำนะครับคือให้เราเข้ามาตั้งค่า setting ต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมโดยการเข้ามาที่ setting ตั้งค่านั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับให้เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับหาคำว่าการแบ่งปันการออกอากาศครับผม พอเราเข้ามาด้านในนี้แล้วนะครับอันดับแรกนะครับที่อยากให้ทำก็คือเข้าไปล็อกอินเชื่อมโยงกับบริการอื่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งในหัวข้อนี้เราจะ แชร์คลิปวิดีโอหรือว่า stream ผ่าน YouTube นะครับให้เรามาล็อกอินใส่ Gmail ให้เรียบร้อยนะครับเราก็กดเข้าไปล็อกอินใส่ Gmail ให้เรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากที่เราใส่ Gmail อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กด back กลับได้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับต่อมานะครับให้ไปที่คำว่าความยาวคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับผมถ้าเป็น standard มาตรฐานเนี่ยเขาจะเซตมาที่15 นาทีนะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ตั้งเป็น60 นาทีไว้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะมาตั้งค่าตรงนี้นะครับการตั้งค่าการออกอากาศนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับผมเรามาที่หัวข้อนี้ครับการตั้งค่าการแบ่งปันเสียงนั่นเองนะครับกดเข้าไปได้เลยตรงนี้นะครับให้เราติ๊กถูกทุกอันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้อันแรกคือรวมเสียงไมโครโฟนไว้ในคลิปวิดีโอก็คือว่าเวลาเราบันทึกคลิปวิดีโอหรือว่าเวลา stream สดเนี่ยถ้าเราต่อหูฟังเนี่ยถ้ามีไมค์เนี่ยเราก็จะสามารถบันทึกเสียงของเราเนี่ยไปในตัวเกมได้ด้วยนะครับส่วนอันนี้รวมเสียงไมโครโฟนไว้ในการออกอากาศก็คือว่าในกรณีที่เรากำลัง stream สดอยู่นั่นเองนะครับก็จะมีเสียงของเราไปด้วยแต่ถ้าเราไม่ติ๊กถูกเนี่ยเวลา stream สดเนี่ยมันจะมีแต่เสียงเกมนะครับถ้าใครที่ต้องการที่จะพากย์เกมไปด้วยเนี่ยเราต้องกดติ๊กถูกนะครับเพื่อให้มีเสียงจากไมโครโฟนของเรานั่นเองนะครับผมส่วนข้อ3นะครับแบ่งปันเสียงตี้คืออะไรก็คือว่าเวลาเรา เขาเรียกว่าอะไรออนไลน์อยู่กับเพื่อนหลายๆคนอย่างเงี้ยเวลาเราคุยกับเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้ยินในคลิปเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเพื่อนที่กำลังพูดคุยโต้ตอบกับเราด้วยนั่นเองนะครับผมก็แนะนำให้ติ๊กถูกไปหมดเลยนะครับทุกอันจริงๆตรงนี้ก็ตั้งค่าเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรมากนะครับหลังจากนั้นนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เราตั้งค่าเมื่อสักครู่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราต้องการนะครับจะนำคลิปวิดีโอนะครับที่เราบันทึกไว้ก่อนหน้านี้นะครับแชร์ลงใน YouTube ให้เรามาที่คำว่า Gallery ภาพที่จับนะครับเรากดเข้าไปเลยแล้วเราจะเห็นไฟล์นะครับที่เราเคยบันทึกคลิปวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วเรากดเข้ามาที่ตัวไฟล์นี้นะครับผม หลังจากที่เรากดมาแล้วนะครับคลิปของเราเนี่ยจะปรากฏขึ้นให้เราเลื่อนไปที่คลิปของเรานะครับแล้วทำการนะครับกดปุ่มแชร์ที่จอย1ทีนะครับปุ่มแชร์ก็คือปุ่มเล็กๆนะครับซ้ายมือนะครับที่อยู่บนตัวจอยนั่นเองนะครับผมกดเข้าไป1ทีนะครับมันจะเด้งขึ้นแบบนี้นะครับมันจะเด้งขึ้นคำว่าแบ่งปันคลิปวิดีโอนะครับแล้วเราก็เลือกหัวข้อ YouTube นะครับที่เราได้ทำการล็อกอินไว้ในตอนแรกนั่นเองนะครับพอเรากดเข้ามามันจะขึ้นแบบนี้อันดับแรกเลยคือชื่อเรื่องก็คือว่าชื่อคลิปว่าเราต้องการจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับใครอยากจะตั้งชื่ออะไรก็ลองตั้งได้เลยนะครับแล้วก็มาใส่รายละเอียดเพิ่มเติมมาใส่แฮชแท็กอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับแล้วก็ความเป็นส่วนตัวนะครับให้เปิดเป็นสาธารณะไว้ก็ได้นะครับผมหรือใครจะเลือกเป็นส่วนตัวก่อนแล้วค่อยไปปรับเป็นสาธารณะที่หลังก็ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้หลังจากที่เราตั้งชื่อหัวข้อตั้งชื่อคลิปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากดแบ่งปันได้เลยนะครับทีนี้คลิปนะครับก็จะอัปโหลดนะครับเข้าไปในตัว YouTube ช่องของเราในทันทีนะครับผมแต่นี่ผมจะไม่กดแชร์เข้าไปนะครับผมก็จะแนะนำวิธีการ ตั้งค่าเบื้องต้นคร่าวๆให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเผื่อมีคนถามว่าพี่ครับแล้วถ้าเราต้องการจะบันทึกคลิปวิดีโอเนี่ยเราต้องทำยังไง วิธีการบันทึกคลิปวิดีโอนะครับเราจะไม่สามารถบันทึกคลิปในขณะที่เราอยู่หน้าหลักตรงนี้ได้นะครับเราต้องทำการกดเข้าไปในตัวเกมที่เราต้องการจะเล่นก่อนอย่างนี้ผมกดเข้ามาในตัวเกม วิธีการบันทึกคลิปวิดีโอนะครับคือกดปุ่มแชร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าให้กด2ครั้งนะครับเพื่อเริ่มบันทึกนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับแล้วลองสังเกตที่มุมซ้ายมือบนจอนะครับผมจะกดแล้วนะครับพอกดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่าตอนนี้ กำลังบันทึกคลิปวิดีโอในตอนนี้อยู่นั่นเองนะครับ พอเราบันทึกคลิปวิดีโอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราต้องการจะหยุดการบันทึกเนี่ยให้เรากดปุ่มแชร์อีก2ครั้งครับกดเหมือนเดิมนะครับกด2ครั้ง พอเรากดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับมันจะขึ้นว่าคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้แกลเลอรี่ภาพที่จับก็คือว่าเขาบันทึกคลิปของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีการบันทึกคลิปวิดีโอแล้วก็วิธีการแชร์คลิปวิดีโอลงใน YouTube นั่นเองนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับวิธีการ live stream สดหรือว่าการถ่ายทอดสดออกอากาศผ่านเครื่อง PlayStation 4 บน YouTube นะครับก็เหมือนกันนะครับเราจะไม่สามารถ ออกอากาศตั้งแต่หน้าหลักตรงนี้ได้นะครับเราต้องเข้ามาในตัวเกมก่อนนะครับหลังจากที่เราเข้ามาในตัวเกมแล้วก็จะทำการกดคล้ายๆเหมือนกับบันทึกวิดีโอนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบันทึกวิดีโอเนี่ยเราจะกด2ครั้งแต่ถ้าเป็นการ Stream สดหรือว่าการออกอากาศสดให้เรากดปุ่มแชร์แค่1ครั้งนะครับผมเราก็กดไปแล้ว พอเรากดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นแบบนี้พอมันเด้งขึ้นแบบนี้ปุ๊บทุกคนลองดูเมนูทางซ้ายนะครับให้เราเลื่อนลงมาที่คำว่าออกอากาศ gameplay ครับผมแล้วเรากดเข้าไปได้เลย หลังจากที่เรากดคำว่าออกอากาศ gameplay เป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เราเลือกที่หัวข้อ YouTube เหมือนเดิมครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับก็จะเด้งขึ้นแบบนี้นะครับหัวข้อแรกเนี่ยเขาจะถามว่ารวมวิดีโอจาก PlayStation Camera ไว้ในการออกอากาศซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้เสียบกล้องเนี่ยเราจะไม่สามารถติ๊กถูกได้นะครับถ้าใครที่มีกล้อง PS Camera อยู่เนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับก็จะบันทึกภาพของเราเนี่ยในการ live stream สดไปด้วยก็จะเหมือนพวกนักสตรีมเมอร์ทั่วไปนั่นเองนะครับผม2ต่อมานะครับก็ให้ติ๊กถูกไว้นะครับก็คือว่าการเปิดไมค์นั่นเองนะครับในการออกอากาศหรือว่าการ stream นั่นเองนะครับผมแล้วก็3นะครับให้กดติ๊กถูกไว้เหมือนกันนะครับก็คือการแสดงข้อความนั่นเองก็คือว่าในกรณีที่เรากำลัง stream สดอยู่เนี่ยถ้ามีใครที่ พิมพ์ข้อความหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์มาเนี่ยก็จะเด้งให้เราอ่านเพื่อที่ให้เราทำการพูดคุยโต้ตอบได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมาชื่อเรื่องนะครับก็คือชื่อคลิปนะครับใครอยากจะตั้งชื่อคลิปแบบไหนก็แล้วแต่เลยรายละเอียดต่างๆตรงนี้ใครอยากจะเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่เลยแล้วก็คุณภาพของวิดีโอเนี่ยก็จะตั้งไว้ที่720เพราะมันจะได้สูงสุดที่ 720p นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสาธารณะทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มากดเริ่มออกอากาศได้เลยนะครับหลังจากที่เรากดเริ่มออกอากาศไปแล้วเนี่ยทีเนี้ยในช่อง YouTube ของเราที่เราทำการล็อกอินไว้ตอนแรกเนี่ยก็จะมีคลิปในปัจจุบันของเราเนี่ยแสดงไลฟ์สดอยู่นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปแนะนำนะครับวิธีการแชร์คลิปวิดีโอหรือว่าการ live stream สดในเครื่อง PlayStation 4 กับแอป YouTube นะครับก็อย่างที่บอกนะครับมันก็ไม่ได้ยากนะครับแล้วก็ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มด้วยนอกจากว่าถ้าใครที่ต้องการจะเอาภาพของเราเองเนี่ยขึ้นจอด้วยเนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อเป็น PS Camera ของ PlayStation 4 นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับตอนนี้มือ2สวยๆก็ประมาณ 600-700 บาทก็หาซื้อได้ง่ายแล้วนะครับผมแต่สำหรับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับกล้องตัวนั้นส่วนใหญ่ใช้เป็นคลิปวิดีโอภาพเป็นคลิปวิดีโอซะมากกว่านะครับก็ตัวกล้องนั้นก็เลยไม่ค่อยได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ